Just you for the trophy together in a few minutes for สำหรับผู้ที่
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแข่งขันกีฬาชายหาดเมืองพัทยา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Pattaya Beach Games สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการ พร้อมปล่อยตัวผู้เข้าแข่งขันวิ่งฟันรัน ในธีมรักโลก ณ ชายหาดจอมเทียน เมืองพัทยา โดยมีนายกฤษณะบุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยทีมเลขานุการนายกเมืองพัทยา นายไพรวัลย์ อารมณ์ชื่น รองประธานสภาเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา เลขานุการประธานสภาเมืองพัทยา พร้อมด้วยพันตำรวจตรีศุภรัตน์ มีปรีชา สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว สี่ กองกำกับการ สอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว หนึ่ง และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมเปิดการแข่งขัน พร้อมทั้งร่วมวิ่งเก็บขยะชายหาดไปพร้อมกับนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการรณรงค์และเชิญชวนให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวรักโลก รักสิ่งแวดล้อม ไปพร้อมกับการท่องเที่ยว สำหรับการแข่งขันกีฬาชายหาดเมืองพัทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Pattaya Beach Games สองพันยี่สิบสี่ นั้น กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึง หนึ่ง กันยายน ณ บริเวณชายหาดจอมเทียน หน้าโรงแรมดีวารีบีช โดยเมืองพัทยาร่วมกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย สโมสรกระดานยืนพายเมืองพัทยา สโมสรเทนนิสชายหาดเมืองพัทยา ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันพัทยา และบริษัท The Pinpoint Marketing Agency จำกัด ทำการแข่งขันภายใต้กฎกติกาอย่างมีระเบียบ สนุกสนานเพลิดเพลิน ก่อให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา ทำให้ประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมกีฬาและกิจกรรมนันทนาการมากยิ่งขึ้น ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ ชนิดกีฬาได้แก่ วอลเลย์บอลชายหาด วิ่งฟันรันเพื่อสุขภาพ กระดานยืนพาย และเทนนิสชายหาด โดยมีนักกีฬาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมาก และนอกจากนี้ยังมีการแสดงดนตรียามค่ำคืน และสตรีทฟู้ดมาร์เก็ต ตลอดทั้ง สาม วันอีกด้วย
เขาซ้อมกันมาดีมากจริงๆก็อย่าลืมดู ใช่ค่ะ ห้านาที ห้าสิบแปด วินาทีเอง ห่างกันแปดวิ หัวหน้าทีมพัทยาของเรานะคะที่จะเป็นผู้ไปไหนเขาก็กลับมาแล้ว ถูกมาก
ด้วย ถูกต้อง
ใช่แล้วค่ะ ก็จะได้รับโล่ ขออีกรอบหนึ่งนะคะกดไลค์เลยค่ะหนึ่งสองสาม
รางวัลในกิจกรรมแรกเท่านั้น พรุ่งนี้พรุ่งนี้เรายังมีการประกาศผลแล้วก็มอบรางวัลในส่วนของการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด
ค่ะ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.